คือจริงๆความประทับใจเนี่ยผมว่าผมประทับใจ มีสองส่วน ส่วนสถาบันนิด้าแล้วก็ในส่วนของอาจารย์ คือสถาบันกับอาจารย์เนี่ยพยายามสอนให้ทุกคนเป็นคนดีแล้วก็ เอาความรู้สามารถไปช่วยสังคม อันดับแรกอาจจะเกิดจากสถาบันครอบครัวก่อน คุณพ่อคุณแม่สอนมาดี เพราะว่าเราเกิดในฐานะครอบครัวปานกลาง แล้วก็ พี่น้องเยอะก็ต้องช่วยกันนะครับ เราต้องต้องช่วยตัวเราเองก่อน แล้วถึงจะช่วย คนรอบข้างและสังคม เวลาทำอะไรให้คิดถึงเรื่องส่วนรวม อย่าคิดว่าเราจะต้องได้ อะไรที่เราทำแล้วส่วนรวมได้ ถึงเราจะเหนื่อย แต่ว่ามันก็จะทำให้ สภาพสังคมหรือสภาพในบรรยากาศที่ทำงานเนี่ย มันมีความรักความสามัคคี และสิ่งหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจผมเชื่อว่าทุกคนก็คงคิดไม่ต่างจากผม คือองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ในหลวงตั้งแต่ผมเกิดมาเห็นว่าท่านก็เสด็จไปนู่นไปนี่ประพาสนู่นประพาสนี่แต่ท่านไปเนี่ยท่านไปสร้างงานไปให้ความรู้ชาวบ้าน ไปสร้างเขื่อน เนี่ยอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราควรยึดแบบปฏิบัติ เอ่อถ้าถามก็ก็ต้องขอบคุณสถาบัน นะครับพระศาสตร์นิด้าเราเนี่ยที่ได้เห็นความสำคัญที่ในส่วนที่เราได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมแม้เป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่า สังคมได้เห็น สถาบันได้เห็น มันก็เป็นแรงเป็นกำลังใจและเป็นแรงจูงใจให้คนอยากทำอะไรสิ่งดีๆให้กับสังคม ฝากทุกท่านนะครับ ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องรุ่นน้อง อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าจะทำอะไรก็ให้คำนึงถึงส่วนรวม มาก่อนนิดนึงนะครับ ถึงสังคมถึงคนที่เขาขาดโอกาสเขาได้โอกาส แล้วก็เราทำหน้าที่ที่เรามอบหมายให้ดีที่สุดมีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ราชการ นะครับ ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ในงานในหน้าที่ส่วนพวกนักธุรกิจ ก็ควรจะมีหลักในเรื่องธรรมาภิบาล นะครับ แล้วแล้วสังคมมันก็คงไม่น่าอยู่เจอเฉพาะคณะพัฒนาสังคมเนี่ยเราเรียนถึงสภาพแก่นแท้ของสังคมนะครับ สภาพปัญหามันเกิดจากอะไร มันจะมีเหตุมีผล นะครับ มันจะมีการทำหน้าที่ไม่ทำหน้าที่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ทุกคนเรียนรู้ ผมว่าถือว่าเรามีโอกาสมากกว่าคนอื่นแล้ว เมื่อเรามีโอกาสเรียนตรงนี้แล้วเราไปทำงานในหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเอกชนทั้งราชการก็ทำคืนให้กับสังคมกับคนส่วนใหญ่ของประเทศของสังคมนั้น สังคมก็สงบสุขก็คงมีเรื่องฝากเท่านี้ครับ